เอาละครับกลับเข้ามาในช่วงนี้นะครับคุณไพบูลย์อธิบายเรื่องแนวคิดการใช้รัฐธรรมนูญมาตรา 270 ชัดเจนแล้วนะครับแต่ก็มีอีกหลายท่านเลยนะครับที่ไม่เห็นด้วยหนึ่งในนั้นก็คือคุณอลงกรณ์พลบุตรรักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับออกมาให้ข้อมูลแบบนี้นะครับว่าเป็นความคิดแผลงๆกันตลอดเวลาถ้าทุกคนยึดมั่นในระบบรัฐสภาประเทศชาติก็เดินหน้าไปได้แพ้เลือกตั้งก็แพ้ไปสินะประชาชนเลือกก็คือเลือก คิดแผลงๆนะนี่พูดคุณไพบูลย์นั่งอยู่ข้างๆผมนี่นะฮะบอกว่าคิดแผลงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อเกิดความชัดเจนตอนนี้คุณอลงกรณ์พร้อมอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณอลงกรณ์ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม มองไอเดียคุณไพบูลย์เรื่องมาตรา 270 ยังไงครับ
ความจริง ผมไม่ได้เจาะจงคุณไพบูลย์อย่างเดียวนะ หลายๆคนที่เสนอ ทางออกก็คิดว่าก็หวังดีกับประเทศชาติและการเมือง เพียงแต่ผมเนี่ยให้หลักคิดไว้อย่างหนึ่งว่า เมื่อเราเลือกตั้งแล้วเนี่ยก็ให้เป็นไปตามครรลองของระบบรัฐสภา
ครับ
วันนี้เนี่ยยังไม่ได้เริ่มนับหนึ่งกันเลย หมายความว่ากกต.ยังไม่ได้รับรองผลเลย คะแนนเสียงที่ออกมาไม่ว่าคะแนน Popular Vote ก็ดีหรือว่าคะแนนสสเขตหรือบัญชีรายชื่อ ยังไม่ลงตัว สูตรคำนวณบัญชีรายชื่อก็ยังไม่ลงตัว เรายังไม่ได้เริ่มนับหนึ่งเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนจะสับสนมากเลย ว่าเอ๊ะทำไมต้องมีใช้มาตรานู้นมาตรานี้ตามรัฐธรรมนูญจะมีรัฐบาลแห่งชาติบ้างรัฐบาลปรองดองบ้าง จะมีอะไรมาตรา270บ้าง วันนี้เนี่ยหลังเลือกตั้งทุกครั้งเนี่ยนะครับ ซึ่งเรา ตั้งใจว่า ไม่มีการเลือกตั้งมา8 ปีแล้วก็จะเริ่ม การกลับคืนสู่ระบอบประชาธิปไตย
ครับ
ประชาชนเลือกมาอย่างไร ก็เคารพเสียงของประชาชน รอจนให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นทางการก่อนจากนั้นเนี่ยจึงมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ใครจะรวมกับใครตอนนั้นรู้ชัดเจนแล้วครับว่าใครได้เสียงยังไงเป็นยังไง
ครับ
มันยังไม่ใช่เวลาของการที่จะมาเสนออะไร ทางลัดทางเลือกอะไรใหม่อะครับเส้นทางหลักเนี่ยคือมันไปว่ากันในสภา เพราะฉะนั้นผมไม่ได้ไปเจาะจงนะครับจะมาถามผมมาตรา270อะไรไม่ใช่ประเด็นนั้นเลย ผมเนี่ยเชื่อมั่นอย่างหนึ่งนะว่า เราลุ่มๆดอนๆมาตลอดเวลา86 ปี 87 ปีของประชาธิปไตยเนี่ย เราเคยผิดเคยพลาดมาอย่างไรเมื่อเราจะเริ่มต้นใหม่ขอให้มันเริ่มต้นบนหนทางที่ถูกต้องสักทีได้ไหม เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะใช้สูตรอะไรก็แล้วแต่เนี่ย บ้านเมืองไม่เคยสงบเลย
ทางที่ถูกต้องคือยังไงครับ
ก็ให้ มีการจัดตั้งรัฐบาลในสภา
อืม
ก็แค่นั้นเองก็เหมือนทุกครั้งเนี่ยพรรคไหนได้เสียงข้างมากก็จัดตั้งไปจัดตั้งไม่ได้พรรคอันดับสองก็จัดตั้ง
อืม ทีนี้
แล้ววันนี้มันยังไม่ได้มีข้อยุติเลยว่าแต่ละพรรคได้เสียงเท่าไหร่
อืมคิด
เราก็มาเสนอ สูตรอะไรกัน อุตลุดไปหมดเลย
คิดเผื่อไม่ได้เหรอครับอย่างคุณไพบูลย์เนี่ยเขามองว่าเกิดเสียงมันปริ่มน้ำเมื่อเข้าสู่การพิจารณาร่างพรบงบประมาณเนี่ยอาจจะไม่ผ่านสภาก็เลยบอกว่าเอ้ยไปดูมาตรา 270 ซิสวเนี่ยเขาก็อาจจะมาดูว่าเป็นกฎหมายปฏิรูปแล้วก็มาร่วมโหวตได้คิดเผื่อแบบนี้ไม่ได้เหรอครับ
คือผมว่า เอาใช้เพื่อยังไงก็สุดแล้วแต่นะ
อืม
แต่ผมคิดว่าขณะนี้เนี่ยเราต้องทำความเข้าใจกับประชาชนหลังการเลือกตั้งให้ประชาชนเกิดความมั่นใจว่า เมื่อเลือกตั้งแล้ว กกต.รับรองผลจากนั้นเราก็จะมีกระบวนการของการเลือกนายกการจัดตั้งรัฐบาล ทำความเข้าใจตรงนี้ไม่ดีกว่านะ
อืมอืมเนี่ยเนี่ย
คือมันก้าวข้ามไปในสิ่งซึ่ง ผมคิดว่ามันเป็นเสรีภาพของแต่ละคนนะแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยที่ไพบูลย์ก็สนิทกันทำเรื่องปฏิรูปมาด้วยกันเนี่ย
ครับ ครับ
เราเนี่ยต้องการที่จะให้ประเทศตั้งหลักตั้งลำได้อะ แล้วมันจะตั้งหลักตั้งลำได้ยังไงในเมื่อ มันมีหลักอยู่แล้วแต่เราไปเอาประเด็นอื่นเข้ามาเนี่ย จะบอกว่าคิดเผื่ออะไรมันก็อ้างได้หมดนะครับ ไม่มีใครปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ได้หรอกแล้วผมก็เชื่อว่าด้วยความหวังดีนะ
อืม
แต่ว่าอยากจะให้ ประชาชนเขา ได้เห็นเส้นทางที่เราเคยทำมาตามครรลองเนี่ย แม้แต่ประเด็นงูเห่าผมก็ไม่เห็นด้วย ถามบอกเคยมีไม่เคยมี แต่เราจะย้อนกลับไปสู่การเมืองแบบนั้นอีกเหรอ เมื่อเราจะปฏิรูปการเมืองเราจะเดินหน้าไปไกลคสช.เองก็ตัดสินใจให้มีการเลือกตั้ง แล้วเราจะหวนกลับไปสู่ระบบแบบเดิมๆการเมืองแบบเก่าๆนะ
อืมอ่ะ
ทำไมไม่คิดที่จะ
เข้าใจครับถ้าพูดถึงตามครรลองตามนี้คนก็อยากจะถามฝั่งของประชาธิปัตย์เหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะชัดเจนดีครับ
set up ครรลองประชาธิปไตย ก็ชัดเจนเหมือนทุกพรรคครับ
ยังไงครับ
ก็วันที่ 9 พฤษภาคมกกต.บอกจะประกาศรับรองผล เมื่อกกต.ประกาศรับรองผลเราจะมีสสเป็นทางการถูกไหมครับ
ใช่ครับ
พรรคจะประชุม
อืม
เพื่อเลือกกรรมการบริหารชุดใหม่ เมื่อเลือกกรรมการบริหารชุดใหม่แล้วเนี่ย จะมีการประชุมร่วมระหว่างกรรมการบริหารชุดใหม่กับสส
ครับ
ใหม่นะครับอันนี้เป็นไปตามข้อบังคับของพรรค
อืม
ข้อที่ 96 จากนั้นเนี่ยจะตัดสินใจว่าจะร่วมรัฐบาลหรือไม่ร่วมรัฐบาลอยู่ที่องค์ประชุมเนี่ยครับ
อืมอืมอืม อืม
นี่คือทุกพรรคไปถามเลยครับ
ครับ
ต้องรอวันที่ 9 พฤษภาคมหมดแม้แต่พรรคพลังประชารัฐเอง ทั้งเลขาธิการพรรคหัวหน้าพรรคก็บอกว่าต้องรอหลังวันที่ 9 พฤษภาคม แล้วเราจะมาจัดตั้งรัฐบาลอะไรกันตอนนี้ครับมาถามประชาธิปัตย์บอกว่าเอ๊ะ
อ่า
ชัดเจนชัดเจน ทุกพรรคไม่มีใครตอบชัดเจนได้หรอกครับเพราะว่ายังไม่มีสสอะไรสักคนหนึ่ง
อืม
นี่ไงคือสิ่งที่ผมอยากให้สื่อมวลชนเองด้วยก็ต้องช่วยกันสร้างความเข้าใจอ่ะ
ครับ ครับ
แค่นั้นเองอะครับไม่มีอะไรมากเลยประเด็นมันอยู่ที่ว่า
อ่ะ
เราต้องตั้งหลักให้ได้ครับทุกคนต้องช่วยกันตั้งหลัก
โอเคโอเคโอเคชัดเจนครับคุณอลงกรณ์ครับขอบพระคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตพักก่อนนะครับช่วงหน้ามาถามคุณไพบูลย์กันต่อแป๊บเดียวครับแป๊บเดียว